ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนสุหมองสุบอลครับ เมื่อนี้อันนั้นทั่วกับภาพพ่อแม่เอื้อยไอ้น้อง มาเบิ่งเอาง่วงมาเลือกเอาง่วงมาเสือเอาง่วงครับพี่น้องครับ เมื่อนี้พามาคอกหมอลำสงัด บ้านกกอกตำบลบัวมาดอำเภอบอระบือ จังหวัดมหาสารคามครับนี่จังพี่น้องเห็นอยู่นี่นะครับโตใหญ่ๆเขือๆหนังหนาๆท้องลำๆสีแดงๆจังสีนะครับเนาะ ราคาสิเป็นจังใดครับพี่น้องเห็นเราอยากได้ถึกอกถึกใจ เบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นมาให้โทรมาต่อรองเอานะครับเนาะ นี่ครับหลายโตหลายคู่หลายโคมนะครับเด้อมื้อนี้ บ่ว่าสิเป็นสีแดงสีขาวสีดำมีให้เบิ่งหมดครับ แม่ลูกแม่ม่านมีครบครับมื้อนี้โอ้หลายครับ นี่ครับอ้าวมื้อนี้บรรยากาศก็ เริ่มสี กามสีแห้งมาแน่พื้นที่เนาะนี่แต่เก่าก็ทาอยู่ในคอกครับบัดนี้เอาออกมานอกคอกแล้วครับบัดนี้ อ่ะครับสิพาไล่เบิ่ง ราคางัวแต่ละโตเนาะ ครับนี่ราคาสิเป็นจังได สิถือใจพี่น้องซ้ำใดเนาะครับเนาะ จ้ะ พาอะไรเบิ่งครับ นี่ครับเจ้าของเพิ่นครับสวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณนั่นสวัสดีพี่น้องครับ เอฟ ซี ของช่องอนันต์ เอฟ ซี ของคอก ของหมอลำสงัดงัวงามเนาะ
ครับ
ครับ อี พี นี้ก็ สภาพอากาศก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวโดยที่เต็มร้อยแล้ว พี่น้องระวังสุขภาพก็แล้วกันมื้อนี้เห็นแดดนะครับอยู่ข้างนอกเข้าจืนแล้ว ครับ มื้อนี้มีสิบสองตัว
สิบสองเบอร์
สิบสองเบอร์ ครับ
เทิงแม่ม่านเทิงแม่บ่ม่าน
ทั้งแม่มันทั้งแม่ประมาณทั้งแม่ลูกทั้งของถือหมื่นกว่าบาท
อ่า โอ้
ครับ
ครับอยู่นี่บ่ต้องห่วงนะครับเรื่องงัว ดีๆเลยค่ะก็ดีเลยครับอยู่นี่ บัดนี้เฮาเริ่มไล่เบอร์หนึ่งเลยเนาะ
เบอร์หนึ่งครับเป็น
เอ้าครับบัดนี้
เป็น
เบอร์หนึ่งครับมาเบิ่งเบอร์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เป็นงัวแม่สีขาว โพนลึก สูงหลายปานใดครับแม่นี่
สูงร้อยห้าสิบอยู่ครับ
แม่นี่ท้องคือบ่ท้องครับ
รับประกันท้องแปดเดือนกว่าแล้วครับ
โอ
ท้องลงแล้ว
้ พี่น้องท้องแปดเดือนกว่ากับพ่อไดน้อนี่เนาะ
กับ เค เอฟ สามหนึ่งครับมีใบมีหลอดครับ
ปาด ท้องแปดเดือนมีหลักฐานเลยครับกระเพศสามหนึ่ง ท้องใดเนาะครับในท้องนี่
อ่าบ่สองกับสามบ่สามกับสอง
วางนี่เนาะ
<laughs> แม่นครับ
ราคาครับบัตร
ราคาคือเปิดอยู่สี่หมื่นห้าพี่น้องต่อรองเอา
นี่
ครับ
ครับเปิดไว้สี่หมื่นห้าพัน ห้องไว้
ครับ
ต่อรองได้การส่งเลยครับส่งไล่หลายปานใด
การส่งฟรีของของหมอลำก็ส่งฟรีมาตรฐานก็คือร้อยยี่สิบโล
อืม
หรือพี่น้องคุยกันกับหมอลำเอา
อืม
บางเทื่อไกลเขาเป็นแบบเหมาส่งก็ได้ก็ลดหย่อนคุยกันได้บางเทื่อก็ส่งฟรีให้ตลอดละไกลปานใดคือเก่า
ครับ ครับ ครับ
พี่น้องอยู่ได้หมอลำก็อยู่ได้
ครับ
ครับ
พี่น้องตามนี้เนาะการรับประกันครับ
การรับประกันนี่รับประกันระบบสากลโดนอยู่เดือนหนึ่ง
สัก เดือนหนึ่ง
แม่นครับ
เอาครับพี่น้องรับประกันเดือนหนึ่งนี่นะครับเนาะบัดนี้ผมจะพาเบิ้งครับราคานี่มันเป็นตาซื้อไปเลี้ยงบ่อแม่ลูกโอ้แม่ม่านเนี่ยโค่นหางใส่ได้ครับลำหางไฟหางดีแบบเบิ้งเล็บได้พี่น้องบัดนี้เล็บมันมีบาดมีแผลบ่ช่วงนี้เนาะปลายฝนต้นหนาวนี่เนาะครับเนาะงัวมักสิเป็นปากเปื่อยเปื่อยนมนี่ดีบือลึงย้อนต้นนี่โพนดีนะครับงัวตัวนี้เล็บคอดีทั้งหน้าทั้งหลังครับนี่หน้าตาเพิ่นครับนี่เขาครับบ่ลูกสามกับลูกสองในท้องเนาะ
ครับ ครับ
นี่ครับเพราะว่าเขาก็ไปหาต่อมาอีกทีนึงราคานี่ครับพี่น้องแม่นี่นี่จากการเบิ้งลักษณะแล้วผมว่าเป็นตาให้ลูกดีอยู่ดอกเพราะว่าข้อเพิ่นก็ย่านเด้บือลึงเพิ่นก็หลายบัดนี้อ่างเพิ่นเป็นงัวอ่างไงบัดส่วนส่วนท้ายนะครับเด้อพระเบิ่งส่วนท้ายลามดีขาลามดีเครื่องอมนี่ครับขามันลามดีแล้วเป็นงัวสีออกหนังหน้าหนาจากหน่อยครับตัวนี้บ่ผิดหวังครับได้ไปนี่คือเบอร์ที่หนึ่งนะครับเนาะบัดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สองครับเบอร์ที่สองนี่แดงจึงคืงสูงตัวนี้ท้องบ่ครับ
อ่าตัวนี้ผสมวีโก้ไว้ได้สามสิบห้ามื้อละ
ผสมวีโก้ผ่านสามสิบห้ามือมาแล้ว
แม่นครับ
สูงหลายปานใดครับเป็น
สูงกะเบียดร้อยห้าสิบอยู่
สูงนี่เบียดร้อยห้าสิบ
ครับ
เป็นงัวท้องสาวขันมันติด
แม่น
ท้องสาวเนาะ
แม่นครับ
เอาครับขันมันติดที่ท้องแรกท้องสาวเป็นงัวได้สดนะครับเด้อราคาเปิดไปร้านเลยครับ
<laughs> เปิดไว้อยู่สามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าพันสีแดงจึงคืงครับเอ้าพี่น้องสามหมื่นเก้าพันนี่เป็นตาซื้อเป็นตาเอาบอเบิ่งเอาเด้อครับเด้อนี่ขอบตาดำขอบหูดำบือลึงข้อเห็นหนาดีบัดนี้ขาตรงดีครับนี่ขาตรงดีเล็บนี่บ่มีบาดบ่มีแผลครับบึงบือบึงลึงยาวอาดลาดครับแม่นี่ซองมึงนมเอาหน่อยๆเลี้ยวๆนะครับบ่ปูบ่ปี้ขาหลังนี่เบิ่งเล็บกับบ่เห็นแผลบ่เห็นแผลนะครับบันท้ายก็ถือว่าลามใส่ได้ลำโตยาวครับแม่นี่ว่าเบิ่งบันท้ายครับเครื่องดำโอ้บันท้ายนี่สี่เหลี่ยมนะครับขาลามดีครับขาหลังลามดีคอสวยครับแม่นี่เอาครับแม่นี่เบิ่งจากลักษณะเบิ่งจากเนื้อหนังมังสาเราก็ดีถึกแดดนี่สี่เหลี่ยมยาบๆครับตัวนี้นี่ครับเอาราคานี่นะพี่น้องเห็นแล้วมักอยากได้ทักมากครับเป็นตาให้ลูกดีดอกครับเนี่ย ไปรุ่นติดบ่ติดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่งทับไว้สามสิบห้ามื้อ พอเพิ่นทับไว้ก็เก่งเติบดีเติบอยู่ ในราคานี้ครับพี่น้องนี่ เบิ่งเอาครับนี่ นี่คือเบอร์ที่สอง ครับนับมาเบอร์ที่สามนะครับ เบอร์ที่สามนี่ถือแดดเหลี่ยมยาบยาบ
เป็น
บานงูสิงทองครับบานเนี่ยแดง
งัวคอกคอกเดียวกันครับ
ข้อเดียวกันจะเบอร์ที่สองเนาะเบอร์ที่สาม
แม่นครับ
เบอร์ที่สามทองบ่ทองครับเนี่ย
ผสมยี่สิบห้ามื้อครับ
ตัวนี้ผ่านรอบหนึ่ง
แม่นครับ
กับพ่อได้ครับ
อ่าล็อกกี้ครับ
ตัวนี้ล็อกกี้ด้วยครับเด้อผ่านหนึ่งรอบสูง
ครับ สูงว่าสิร้อยห้าสิบบวกลบอยู่
สูงมีร้อยห้าสิบบวกลบคันติดทองทองแรกเนาะ
ครับ แม่นครับ
ทองแรกคันแม่นติดทองพี่น้อง ราคาครับ
ราคาสามหมื่นเก้าคือกันครับ
สามหมื่นเก้าพัน นะครับสามหมื่นเก้าพัน พี่น้องเบิ่งอยู่เห็นแล้วอยากได้ครับสามหมื่นเก้าพันแดงเหลี่ยมๆครับ แดงซ้ำๆถึงแดงเหลี่ยมยำๆครับ แม่นี่นะครับเด้อมาเบิ่งหน้าเบิ่งตาครับขอบตาดำขอบหูดำครับข้อเอาหนังข้อกันหลายครับ หน้าขากระดำครับขาหน้าตรงเล็บหน้าขาหน้าข้อหน้าบ่มีบาดบ่มีแผลบ่มีเปื่อยนะครับเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งเบือลึงครับมาเบิ่งช่วงนมครับบัดนี้นมแหลมปานตะปูหาครับ มาเบิ่งคอขาเล็บหลังครับโอ้แม่นี่คองามเล็บงามสักจึกด้วยครับ บ้านท้ายโอ้ลามดีโค่นหางไงครับเครื่องดำปื้อปื้อครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เครื่องดำดำครับโบดหลายหลายครับกล้ามขาออกมาเป็นมัดเป็นร่อนครับแม่นี่กล้ามหลายเนื้อหลาย แข้งขาดี ลำตัวเงาหนังเนียนหนาพอสมควรครับ ขันมักพี่น้องเห็นอยู่อยากได้ก็ทักมาด้วยครับเด้อนี่ราคานี่นะครับเนาะ นี่คือเบอร์ที่สาม บานนี้มาเบิงเบอร์ที่สี่
เบอร์สี่นี่สาวท้องแรก
เบอร์ที่สี่นี่รับประกันทองครับ
รับประกันท้องครับ
เอาเบอร์ที่สี่นี่เป็นงัวแม่ม่านงัวแม่ทองเด้อครับเด้อเป็นงัวสาวทองแรกครับ เพิ่นนี่ทองก็พอได้ครับ
ท้องกับ เค เอฟ หกแปดครับ
ทองกับเจ้า เค เอฟ หกแปดได้ยินซื้อ
ครับ
เค เอฟ หกแปดนี่ก็มักนั่นแหละพี่น้อง เศร้าหาโทรศัพท์นั่งกับสิบ่ท่านเพิ่นละนี่โทรฝ้าวจองไว้ครับ ราคาเปิดรายได้ครับ
สี่หมื่นเอ็ดครับ
สี่หมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ความสูงครับ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ความสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าอ้าวพี่น้องบาทเนี่ย สูงร้อยสี่สิบห้าทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง เป็นงวดสาวทองแรกจักเดือนครับรับประกันทอง
ห้าเดือนครับ
รับประกันทองอยู่ห้าเดือน ครับมาเบิงคอเบิงแข้งเบิงขาด้วยครับเล็บ หลังคอหลังดี ไม่มีบาดไม่มีแผลนะครับ หนาก็คือกันครับคอหนาเล็บหนาก็คือกัน มือลึงเห็นชัดเจนครับถือแสงแดดเหลี่ยมยาบยาบครับไม่นี่ มาเบิงบันท้ายโอ้เครื่องดำปื้อปื้อครับโค่นหางกับพอดีพอดีลำหางตรง ไฟหางหอนเรียบร้อยมับด้วยครับเด้อนี่ช่วงนมดีช่วงนมงามครับแม่นี่เอาพลิกมาเบิ่งด้านนี้น้ำนะครับเนาะ จับไปอีกพี่หลานจับไปอีกเบิ้งอันนี้ห้อยห้อยบาทยังนอครับนี่
ห้อยบาทมันถือคางคางคอกเพิ่น
อ๋อถือคางคอกเนาะ
แม่นครับ
ก็จับกินแล้วเนาะ
มันจับเจ็ดมันเซามันหายแล้วครับ
บ่ได้เป็นโรคบ่เป็นหยังเด้อครับเด้อ
ครับ
นี่ครับเปิดราคาร้านเดียวครับเนี่ย
สี่หมื่นเอ็ดครับ
สี่หมื่นเอ็ดเอาอีกราคาอีกทีนึงครับสี่หมื่นเอ็ดย้ำๆอีกทีนึง
ครับ
ลำตัวโอ้งามครับตัวนี้ เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นี่มีแต่สีงามขนาดเลยครับ เยี่ยมยำยาบเอา แม่นี่รับประกันทองเนาะ
ครับ
เบอร์ที่สี่นี่รับประกันทอง ต่อมาเบอร์ที่ห้าครับ เบอร์ที่ห้านี่เป็นงวดดำ พื้นแดงหรือบางคนเรียกว่าหน่วยบักสีหน่วยบักตาล นี่ครับสีหน่วยบักตาลแม่นี่ท้องบ่ท้องครับ
ท้องเจ็ดเดือนครับ
แม่นี่รับประกันทองอยู่เจ็ดเดือนท้องก็พอได้ครับเจ็ดเดือน
แม่นครับ อ่าแม่นี่ท้อง กับอ่า เจ้าไม่น่าปีเตอร์บ่ ปีเตอร์หนึ่งสองเจ็ด
อ่า
ครับ
ปีเตอร์นี่สังเกต
ครับ
มีหลักฐานเนาะ
มีหลักฐานมีใบมีหลอดครับ
เป็นงวดทองที่ใดครับ
คือ คันที่ว่าสองมันพี่น้องมันว่าบ่แม่นดอกมันว่า
น่าจะสาม
ผมก็ว่าน่าจะสามล่ะ
อ่ะครับ
ครับ
รับประกันทองนะครับทองนี่น่าจะสามเดือน
ครับ
ความสูงแม่นี่เลยครับ
ความสูงแม่นี่ร้อยสี่สิบบวกลบ
ร้อยสี่สิบบวกลบอ้าวพี่น้องครับบัดนี้ในราคา
ท้องเจ็ดเดือนนี่สามสิบสองครับ
เปิดไว้อยู่สามหมื่นสองครับ
แม่นครับ
ทองเจ็ดเดือนสามหมื่นสอง บัดนี้มาเบิ่งช่วงหางเพิ่นเห็น โค่นหางสวยครับเครื่องดำดีเครื่องสวยนะครับเด้อแม่นี่ คอเล็บบ่มีแผลบ่มีบาดเปื่อยครับ บือลึง เอาซองมึงนมพี่น้องเอาบัดเหนียวซ้ำ ซองนมกับนมดีเนาะ
แม่นครับบ่มีตำหนิ
นี่นี่ครับนี่นี่หน้าตาเพิ่นเด้อครับเด้อ
ครับ
เอาครับแม่นี่ให้ลูกน่าจะแดงจึ้งครึ่ง เพราะเพิ่นสีดำแดงครับซุ่มนี่ให้ลูกแดงอยู่แล้วครับเนี่ย เนี่ยสีดำแดงสีแดงเนี่ย นี่ครับ บางตัวงัวแดงให้ลูกขาวกระบืดครับ งัวขาวให้ลูกแดงกระบืดตัวนี้นี่ กลับไปรุ่นเอาเนาะ
ไปรุ่นเอาครับ
รุ่นเพศได้ครับเด้อแต่ทองเขารับประกันให้แน่นอน
ท้องเขารับประกันอยู่นี่คือ ก่อนที่ไปต้องตรวจตรวจอยู่แล้วครับ
อืมพี่น้อง
เป็นเป็นสามเทื่อ
ตรวจตรวจทองสักวันให้
แม่นครับ
พี่น้องไปฮอดบ้านตรวจอีกทีนึงก็ได้เพื่อความมั่นใจ
ครับ
ให้ตรวจไปแต่พี่สักวันจะได้เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งเนาะ
ครับ ครับ
ครับ นี่คือเบอร์ที่หาเนาะ
ครับ
เบอร์ที่หกครับ ออกสีเหลืองเม็ดเขาครับเป็นงัว
เบอร์
น่าจะถึงร้อยสี่สิบป่ะครับนี่ถึง
ได้อยู่ครับถึงอยู่หรอกครับ
ถึงร้อยสี่สิบทองบ่ทองครับ
แม่นครับ ท้องที่เขาหกเดือนแล้ว
นี่ครับทองสีเขาหกเดือนครับสีเม็ดเขาสีเหลืองสีครับ
ครับ
ผมเห็นมาหลายแล้วลังโตนี่ลูกนี่ ปานเทวดา ลูกงามบ้านพระเวียดพุ่นนะครับ
ครับ
เรื่องโต เรื่องโตจะจอยลูกนี่โอ้ย มันบ่แน่นอนครับบ่มีหยังรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดหรอกครับ ท้องก็พอได้ครับตัวนี้
ไว้เสร็จครับ
ท้องกับไว้เสียจักเดือนครับ
อ่าหกเดือนครับ
หกเดือน
แต่ว่างัวตัวนี้มัน
ท้อง
มันท้อง ท้องแล้วขายับ
อ่า
มันเป็นขายับขาทกนั่นแหละพี่น้องรับได้ก็ยัง <laughs> ขาน่าจะเป็นขา
เอา งัวตัวนี้ครับ ขาได้ยับครับ
นั่นขาขาซ้าย
ขาหลังด้านซ้ายครับ
แมนครับ
ขาซ้ายหลังนะครับทก
ครับ
เอาคอแข้งขาด้วยครับเด้อนี่คอแข้งขาดีบือลึงดีเครื่องดำ ถือว่าดีครับบ่ดีแต่เพิ่นขาจับ
ครับ
พี่น้องไปรุ่นเพศเลยครับเด้อ ไปรุ่นเพศเลยเพราะว่ารับประกันให้แน่นอนราคาครับ
ราคาอยู่สองหมื่นเอ็ดครับ
สองหมื่นหนึ่งพัน
ครับ
ตามราคาเลยพี่น้อง สองหมื่นหนึ่งพันสำหรับผู้ทุนน้อยเงินบ่หลายครับ ได้งวดไปเลี้ยงจูงขาทกแต่ว่าออกลูกเราเศร้าทกบ่ครับ
ออกลูกแล้วเศร้าทก
เศร้าทก
แมนครับ อันนี้เป็น
ทกแต่เป็นม่านซื่อ
แมนครับ อันนี้ลูกลูกที่สองเพิ่นก็ว่ามันเวลาเวลาท้องนี่ท้องแรก มันก็ยับ
อืม
เวลาออกลูกแล้วมันผันบ่ยับบ่ทก
อืม
เนาะ
โอ้ มันเอา มันสิผิดเส้นเพิ่นแนวใดเนาะ
ครับ เป็นน้ำระบบเส้น
เออ
ครับ
เบอร์ที่หกเนาะ
ครับ
ครับเบอร์ที่เจ็ดครับ
เจ็ดนี่มีแต่หัวหลักหมื่น
เบอร์เจ็ดเบอร์แปด
เบอร์เจ็ดเบอร์แปดนี่ เบิ่งเอาเป็นงัวสาว
เป็นงัวสาวอายุจักเดือนจักปีครับเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนี่
อ่า อันนี้ก็ปีกว่าอันนั้นก็ปีกว่า
ปีกว่า อันนี้ก็ปีกว่า
ตัวนี้เสียอายุหลายกว่าตัวนั้นอยู่
เออ
ครับ
ราคาเลยครับ
ราคาอยู่คู่นี้เอาตัวละ หมื่นหกห้าร้อยซะ
ตัวละหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
แมนครับ
เอาครับพี่น้องหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยนี่ เบอร์เจ็ดเบอร์แปดนี่ครับ ราคาเดียวกัน
ครับ
ความสูงนี่ถึงร้อยสี่สิบไปครับเนี่ย
ผมว่ามันมันสูสีแล้วครับ
เอาเฉียด บ้านถึงกับเฉียดเนาะ
ครับ
ความสูงเฉียดร้อยสี่สิบ เป็นงัวอายุซ้ำกันมันวะ
อ่า ตัวนี้อยากอายุแก่กว่าประมาณเดือนสองเดือนนี่แหละครับ
แก่แก่แก่เดือนว่าได้แก่ปี
แมนครับ
อ่ะแก่เดือนสองเดือนเนาะนี่ครับลำตัวแม่นี่
ครับ
แข้งขาทั้งสองตัวบ่ครับเบิ้งไปพร้อมกันเด้อครับเด้อ นี่แข้งขาเบิ้งไปพร้อมกันครับข้อเล็บ บ่มีบาดบ่มีแผลบ่มีเปื่อยเด้อครับเด้อเอา ตามสภาพตามราคาเนาะ
ครับ
อยากได้ทักมาครับ ซ้ำนี่ครับเอาไปเลี้ยงไปขุนหมูนี่ใหญ่ไว้ ดึงขึ้นมาทับติดท้องนี่ ราคาไปโหลดครับถ้าพอดีเลยพี่น้องเด้อครับคอขาดีหมดเด้อครับน้ำไตน้ำล่างมือเรื่องนมดีหมดเลยครับนี่ นี่ตามเห็นเบิ้งเบิ้งเบิ้งพร้อมๆกันเลยเด้อครับเด้อสองตัวนี่ นี่นี่นี่ อันนี้เบอร์แปด อันนี้เบอร์เจ็ดมักเบอร์เจ็ดเอาเบอร์เจ็ด มักเบอร์แปดเอาเบอร์แปดเนาะ
เอาทั้งคู่ก็ได้
อืมเอาไปทั้งคู่ต่อได้อีก
ครับ
นี่ครับ บัดนี้เบอร์เก้า
เบอร์เก้าเป็นแม่แยกลูกครับ
เบอร์เก้าเป็นแม่ยายลูกแต่ว่าแดงคักแดงแน่
แดงครับ
พาลูกมาจากตัวครับ
พาลูกแล้วตัวหนึ่งครับ
พาลูกมาหนึ่งตัวสูงหลายไปเลยครับแม่
สูงกะสิ ร้อยสี่สิบบวกลบ
อืมสูงแม่นี่ร้อยสี่สิบบวกลบเห็น
ครับ
มาเบิงสีโอ้สีคักดีเนาะ
ครับ
หางก็บริอวบใหญ่เลยลำหางก็งองอได้ครับเด้อน่ะ หางใบตรงอยู่ปันใดเนาะ
ครับ
มีงองอกในหนึ่งพัวหางดี พาลูกมาหนึ่งตัวครับ ราคาเปิดไปหลายมันได้ครับเบอร์
สิบเก้าห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับเบอร์เก้า
ครับ
นี่นี่พี่น้องโอ้แดงคัก อ่าเพิ่นก็สิโต๊ะน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะ
ขาดน้ำเลี้ยงเพราะว่ามันเป็นลูกผู้ลูกมันกินนมผักได้ถ้าลูกผู้ครับ
อืม เออ
มันเลยเฮ็ดให้จ่อยทั้งขาดน้ำเลี้ยง
ขันโพ ผู้เลี้ยงดีๆหญ้าดีๆนี่ อ้วนตุปูขึ้นมานี่งามดิ
เว้ยผมว่าเดือนเดือนหนึ่งนี่งามขึ้นพี่น้องเห็นกำไรเลยครับ
เออ งามงาม ราคากะเท่าไหร่ก่อน
สิบเก้าห้าร้อยครับ
น่ะสิบเก้าห้าร้อยไหมครับนี่
หรือพี่น้องเสียต่อใส่กันทั้งสามตัวนี่ครับ
สามตัวเป็นน้ำกันนี่ครับหมื่นเจ็ด
ครับ
จะหมื่นเก้านอนบ่
แม่นครับอ่ะ อันนี้หมื่นเก้ามุ่นสิบหกห้าร้อย
เออสองตัวสิบหกห้าร้อยไหม
ครับ
ต่อได้อีกนะครับ <laughs> ตอนนี้หลายอีกเอ้า น่าพิจารณาน่าสนใจเนาะคลิปนี้เนาะ
ครับ
หมื่นกว่าบาทพี่น้องเงินบ่หลายปานใดครับก็มีงัวเลี้ยงแต่มันก็บ่ได้อ้วนนี่นานะครับก็ตามสภาพตามราคาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่มันอ้วนๆหนาๆคักๆคือหมู เจ็ดแปดหมื่นก็บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นครับ
เฮาไปท่อมเอาพี่น้อง
ครับ
ไปท่อมไปเลี้ยงไปขุนเอานั่นล่ะกำไรเฮาอยู่หม่องหันละ ครับเบอร์ที่สิบเป็นงัวหัวโลนหัวลุน ห้อยตีบงตีเบอร์มาได้ไหมนี่ไหม งัวท้องเงื้อจังไดครับเนี่ย
เป็นงัวสาวพร้อมผสมครับ
สาวพ่อผสมเอาความสูงหลายเลยครับ
ครับ ความสูงตัวนี้ได้ร้อยร้อยสี่สิบบวกเลยล่ะเพราะว่า มันยืนอยู่ในพื้นที่
อืมพื้นที่รวมๆลงจากหน่อย
ลม
ร้อยสี่สิบบวกนี่คันคันแม่นทับก็สิเป็นงัวทองแรกเนาะ
ครับ ครับ
อายุน่าจะสองเดือนสองปีได้เนาะ
สองปีแล้วครับ
สองปีกว่าได้ครับแม่นี่อายุอ่ะ
ครับ
มาเบิ่งด้านนี้ครับไม่ค่อยบ่ย้อนแสงนะพี่น้องเนาะ นี่ครับราคาเปิดเวลาเลยครับ
แม่นเปิดไว้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเอาครับสามหมื่นห้าหนังหนาดี
ครับ
สามหมื่นห้าหนังหนาดีเพิ่นคุ้มจินเนีย คอแข้งขากับบ่เห็นแผลหน้าเนาะ
บ่ครับ
เปิ้นขาก็ใหญ่ดีครับน้ำลางย้อนโอนต้นได้ไหมนี่ นี่ครับน้ำลางย้อนโอนต้นครับในราคาได้ก็ครับ
สามหมื่นห้าครับ
นี่พี่น้องสามหมื่นห้า เอา ไปเลี้ยงไปคุณไปทับเอาได้อพี่น้องเด้อ นี่ตัวที่สิบเนาะ
ครับ
เบอร์สิบเอ็ดครับบัดเนี่ย หัวโลดหัวหลุนธรรมชาติยืนอย่างงามคือกัน ห้อยตีองค์ตีเอฟมาคือกันครับแต่ใบบ่มีเนาะ
ครับ บ่มีใบเพชรคือเพิ่นครับ เขาเจ้าของเก่าเขาเจ้าหาบ่เห็น
ขาใหญ่ครับไม่นี่เป็นง้อแข้งขาใหญ่น้ำใต้ลาย ขาตรงนอกตั้งครับหัวโลนธรรมชาติสีแดงลำตัวยาวสูงหลายเป็นเลยครับ
สูงร้อยห้าสิบอยู่ครับ
ราคาเปิดเวลาเลยครับเนี่ย
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าครับทองครับบ่ทองครับ
ท้องครับรับประกันท้องท้องสามเดือนกว่าครับ
นี่ครับ สี่หมื่นห้า ทองรับประกันทองกับพ่อใดจักเดือนครับ
ท้องกับ เค เอฟ หกแปด
โอ้ปะโถ
ท้อง สี่เดือนครับ
ทอง เค เอฟ หกแปดรับประกันทองสี่เดือนนี่บ่ธรรมดาเด้พี่น้อง หายากอยู่เด้ครับ งัวหัวโล้นธรรมชาตินี่ราคานี่ครับหายาก เบิ่งยืนนะครับเปิ้นขาใหญ่ขาใหญ่ขาหลังใหญ่ ยืนดียืนงามครับแม่นี่ หัวโล้นธรรมชาติเชิดดี โอ้เขาท่าเขาท่าแล้วครับแม่นี่ พอเก่งสำนอนในทองเนาะเป็นว่าทองแรกสำแม่นบ่
ครับ งัวสาวท้องแรกครับ
สาวทองแรกรับประกันทองเด้ครับนี่
รับประกันท้องครับ
บ่ธรรมดาครับราคานี่หายากครับ เบอร์ที่สิบเอ็ด สิบสองเนาะ
สาวท้องแรก
เบอร์ที่สิบสองอันนี้ก็สาวทองแรกบ่ครับ
แม่นครับ
เอาครับพี่น้องตัวนี้ก็สาวทองแรกเด้อครับเด้อแต่ว่าหันหนังหนา แม่นี่นี่หยุมติดมือโอนต้นนะครับในหนังนี่ สูงหลายเป็นไดครับ
สูงร้อยสี่สิบห้าอยู่ครับ
มาทานบามันเนาะ
ครับ
บามันมาหลายครับแม่นี่เนื้อหนังหลายเครื่องดำน้ำไตย้อนโอนต้นขาหน้าตรงขาหลังก็ตรงคอนี่ เบิ่งนี่บ่เห็นบาดบ่เห็นแผลจักหม่องครับ
ครับ
สูงร้อยสิบห้าขึ้นมาตรฐานเบิ่งครับช่วงกัน ช่วงบรรทายเพิ่นนะครับเด้อนี่โอ้ลามดีครับเปิ้นขาใหญ่ครับแม่นี่ดูกใหญ่เป็นตาให้ลูกดีให้ลูกงามอยู่ท้องกับพ่อได้จักเดือนครับ
ท้อง หกเดือนกว่าสิออกเดือนธันวานี่แหมครับ
ท้องหกเดือนกว่า
แม่นครับ เค เอฟ หกแปดครับ
ปาด พี่น้อง ท้องกับไผบ่ท้องมาท้องกับเคสหกแปดซ้ำหนังหนาๆย่นๆบรรทายดีๆจังซี่ครับ ลูกเคสหกแปดไปทะเบิ่งไว้ทะรุ่นไว้เด้อครับเด้อ ว่าเพิ่นสิเป็นเพศแม่หรือเพศผู้แค่นั้นนะครับสองตัวรุ่นเพศเด้อครับเด้อนี่ เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบสองครับรุ่นแค่เพศครับ เรื่องทองเขารับประกันให้เนาะครับเนาะ
ครับ
ตำหนิทุกอย่างรับประกันให้ต่อมาเบอร์สิบสาม
เบอร์สิบสอง
เบอร์สิบสองบ่
แม่นครับ
แม่นบ่
ครับ
เอาสิบสองกับสิบสอง <laughs> ผมเลยผิดบ่นี่ <laughs> ถือบ่
สิบสามอยู่
เออเบอร์สิบสามครับ
ผมนี่ล่ะไล่ผิด <laughs> ครับ
เบอร์สิบสามครับบัดนี้เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่บ่ครับเนี่ย
เป็นงัวลูกแม่ครับ
ปาดงัวขาวเอาพี่น้องมาเนี่ย ไม่เห็นงัวขาวหรือเท่าบดนี่ล่ะ เป็นยังไงพี่น้องลูกบ่เนี่ย <laughs> ลูกแดงจริงคือ ลูกกับคุณดีดีเด้ ลูกคุณดีดีเพื่อนตันจือลือลูกอ่ะ ลูกจักเดือนครับเนี่ย
ลูกห้าเดือนครับ
ลูกพ่อไหนครับ
ลูกพอเชเอฟสามหนึ่งครับ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งอายุห้าเดือน
ครับ
แม่เพิ่นท่านท้องท่านเขือไป
แม่บ่ทันท้องครับบ่ทันได้ผสมครับ
อ่าแม่เพิ่นสมโอ้แม่ง่วนหน่อยตัวนี้ข้อย่นนี่ครับเด้อข้อย่นบือลึงย้อนอ่อนต้นลูกสาว เค เอฟ พูดอ่ะ อายุห้าเดือนมันทายโอ้ เพิ่นโอ้ขอทา บัดนี้มาเบิ่งแม่เพิ่นเด้อครับบัดนี้ ผมต้องมาเบิ่งท่านนี้ครับบ่ย้อนแสงนะพี่น้องเนาะ เอ้า ท่านนั้นแสงมันเข้าเข้า แม่เพิ่นเป็นงัวเท่าโบสถ์ครับ ติดกระทบครับหนานุ่นตุนสวดครับพี่น้อง หนาใหญ่นุ่นนุ่นตุนตุน แข้งขาดีนมเห็นติ่งนิดหน่อยติ่งหนึ่งเป็นข้าวโพดครับแต่ถือว่านมดีได้พี่น้องน้ำใต้น้ำล่างย้อนน้ำต้นโพนใหญ่โพนเลิกครับพี่น้องขาลามดีฝ้อยหางนี่จุดินมับ อันนี้สิบ่งามปานใดเด้อครับเพราะว่าเพิ่นก็ติดขี้ตมเนี่ยเนาะ เพิ่นติดขี้ตมเพิ่นเจียกตมเนี่ยเพิ่นนอนเนาะ
เกียกขี้เกียกขี้ตมแม่นครับ
อืมเจียกขี้เจียกหยังครับบ่ได้ล่าง บ่คือย่ำแรงครับย่ำแรงบ่มีตมติดมันสิงามครับเมนี่สีขาวจุนพูนครับหรือว่าเท่าโบสพี่น้องติดโบสมาเต็ม บ่จะเป็นขอบหูขอบตาหน้าขาครับติดเต็มลูกตัวเห็นอยู่นี่ตัวที่ใดเพิ่นก่อ
อ่าลูกตัวเห็นนี่ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเป็นลูกสาวขี้เอฟด้วยครับเด้อพุ่นน่ะโอ้หนาเด้อพุ่นน่ะ
ครับ
ราคาเด้อครับ
สี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าสองโต ไปทับเอามันบ่ตัวต่อไปอ่ะ
ครับไปทับเอา
ลูกใดเพิ่นครับเห็นอยู่นี่
อ่าลูกสองครับ
ลูกตัวที่สองเพิ่นเด้อพูดย่างเพิ่นแล้วครับเนี่ย อ้าวครับพี่น้องเบอร์สิบสาม มือนี้มีจักเบอร์ครับ
สิบสามครับ
มือนี้มีสิบสามเบอร์ครับพี่น้องนี่เบอร์ที่หนึ่งกับสีขาวโพนดีเป็นตาให้ลูกงามครับนมดีเบอร์สุดท้ายกับสีขาวเท่าบทคือกันเอาพี่น้องครับเบิ้งอยู่เห็นแล้วอยากได้ครับมักตัวใดครับทักมา ข้อมูลเบิ้งบ่ครบบ่จบอยากเบิ้งเพิ่มเติมตัวใดก็ทักมาหาหมอลำสงัด ขอวิดีโอเพิ่มเติมได้ ขอเบิ้งส่วนนั้นส่วนนี้เพิ่มเติมได้ครับ เรื่องราคารถ ต่อรองกันเว้ากันได้ครับส่งฟรีร้อยยี่สิบโลก็จริง สิเหมาเป็นราคาส่งเลยก็ได้เนาะครับเนาะอยู่นี่ครับหมอลำครับสุดท้ายครับ มีหยังบอกน้ำพี่น้องอีกวะ
ครับกับพี่น้องเบื้องแล้วก็ คือเบอร์โทรอยู่ หน้าจอนะครับบ่ว่าสิเป็น อ่าเบอร์โทรศูนย์หกห้าสองห้าสองสามเจ็ดหกสอง
อืม
เบอร์ไลน์ก็ศูนย์หกห้าสามห้าเจ็ด
อืม
สี่เก้าสามสี่
อืม
หรือพี่น้องที่อ่าอยากทักทั้งแคททั้ง Facebook ก็มีครับหมอลำสงัดงัวงามครับทั้ง Facebook สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ
อืม ครับผม
เพราะว่ามันข้อมูลคือสิ คือสิ บ่บ่หมดนะเวลารีวิวเวลาเฮาถ่ายทำเนาะ
อืม อืม
ครับ
ครับพี่น้องครับ พอกันคลิปหน้าคลิปไม่คลิปต่อไปนะครับเนาะ ผมมันนั่นมันทั่วหมอลำสงัดสวัสดีครับ